สวัสดีค่ะ พบกับขวัญนะคะใน Sim Property วันนี้ขวัญจะพาทุกท่านมาชมคอนโด ซึ่งเป็นคอนโดที่ห้อง renovate ใหม่เลยค่ะ และที่สำคัญตั้งอยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่ค่ะ สถานที่ใกล้เคียงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยนะคะมช.และก็ราชภัฏค่ะ แล้วก็ใกล้เคียงกับสถานที่ท่องเที่ยวอีกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกาดสวนแก้ว นิมมาน และก็ห้างเมย่ามอลล์ค่ะ ห้องจะสวยขนาดไหนตามขวัญมาได้เลยค่ะ และคอนโดที่ขวัญกล่าวมานะคะ นั่นก็คือนครพิงคอนโดนั่นเองค่ะ ซึ่งห้องนี้นะคะมีขนาดพื้นที่ 39 ตารางเมตรค่ะ พร้อมกับ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ ขวัญจะพาทุกท่านมาชมแบบละเอียดกันเลยค่ะ ค่ะเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ห้องนี้เนี่ยนะคะมีความทันสมัยมากเลยค่ะ เพราะว่าประตูก็จะเป็นระบบ digital door lock กันเองค่ะ ขวัญจะไล่นะคะตั้งแต่ตอนที่เข้าห้องมาเลยค่ะโซนแรกนะคะที่เข้ามาก็จะพบกับชั้นวางรองเท้าค่ะ ซึ่งตู้นี้เนี่ยสามารถบรรจุได้ถึง 20 คู่เลยค่ะสำหรับท่านผู้หญิงนะคะ คุณผู้หญิงที่มีรองเท้าหลายคู่นั่นเองค่ะ แล้วก็บริเวณถัดมาจากชั้นวางรองเท้านะคะ ก็จะเป็นโซนของตู้เสื้อผ้าค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็มีความพิเศษเช่นกันค่ะ เพราะว่าเป็นตู้เสื้อผ้าที่มีระบบ soft close แล้วก็มีไฟอัตโนมัตินั่นเองค่ะเมื่อเราหาเสื้อผ้าใช่ไหมคะ ก็มีไฟคอยช่วยทำให้เรามองเห็นได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นในบริเวณของห้องน้ำนั่นเองค่ะ ซึ่งห้องนี้นะคะก็จะมีห้องน้ำ1ห้องค่ะ ทางเจ้าของนะคะก็ renovate แบบสวยกริบเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวขวัญจะพาทุกท่านมาชมด้านในกันเลยค่ะ และนี่ก็คือบริเวณในห้องน้ำนะคะ ซึ่งมีขนาดที่กว้างขวางมากๆเลยค่ะ คือขนาดขวัญตัวสูงนะคะ ก็ยังรู้สึกแบบว่าปลอดโปร่งมากๆเลยค่ะโซนแรกนะคะก็จะเป็นโซนของเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าอ่างล้างมือนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับกระจกขนาดใหญ่มากๆเลยค่ะ ถ้าคุณผู้หญิงนะคะชอบแต่งหน้าก็คือสามารถมาแต่งในห้องน้ำได้เลยค่ะ หรือว่ามีเครื่องสำอางครีมบำรุงผิวต่างๆนะคะ สามารถได้วางอย่างเต็มที่ได้เลยค่ะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นโถสุขภัณฑ์นะคะ ทางเจ้าของก็คัดสรรเกรดคุณภาพค่ะ และที่สำคัญห้องนี้นะคะมี rain shower ด้วยค่ะ เพิ่มความหรูหราให้กับห้องเป็นอย่างดีเลยค่ะ มาพร้อมกับกระจก temper นะคะ ซึ่งเป็นกระจกชั้นดีมากเลยค่ะ เพราะว่ามีความแข็งแรงทนทานนั่นเองค่ะ และโซนถัดมานะคะก็จะเป็นโซนที่มีการ built-in เฟอร์นิเจอร์ที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ ในโซนแรกนะคะก็จะเป็นในส่วนของโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ มาพร้อมกับเก้าอี้นะคะ แล้วก็กระจกค่ะ ขนาดกำลังพอเหมาะเลยค่ะ เหมาะสำหรับการแต่งหน้าก่อนไปทำงานนะคะ หรือว่าจะทาครีมบำรุงก่อนนอนนั่นเองค่ะ ถัดมาบริเวณนี้ก็จะเป็นในโซนของเคาน์เตอร์อเนกประสงค์ค่ะ ซึ่งสามารถวางทีวีหรือว่าวางหนังสือก็ยังได้เลยค่ะ แล้วก็บริเวณทางด้านนี้นะคะที่เห็นเป็นลายไม้ ไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวนะคะ แต่เขายังมีประโยชน์อีกค่ะ เพราะว่าสามารถเป็นตู้เก็บของได้ด้วยค่ะ นะคะ นี่ค่ะ มีหลายช่องเลยค่ะ ทางด้านนี้นะคะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของโต๊ะทำงานนั่นเองค่ะ มีขนาดที่กำลังดีมากๆเลยค่ะ ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปนั่นเองค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับเก้าอี้นะคะ สามารถนั่งทำงานได้อย่างสบายเลยค่ะ พร้อมกับลิ้นชักนะคะ ตอบโจทย์สำหรับคนที่ทำงานหรือว่าทำการบ้านนั่นเองค่ะ และบริเวณถัดมานะคะ นั่นก็คือโซนของที่นั่งเล่นนั่นเองค่ะ มีการจัดฟังก์ชันที่ตอบโจทย์การใช้งานไว้อย่างลงตัวมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชั้นวางของอเนกประสงค์นะคะ สามารถวางได้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ มาพร้อมกับโคมไฟท่านไหนที่ชอบอ่านหนังสือนะคะ ก็คือนอนตรงโซฟาแล้วก็ได้รับแสงไฟจากโคมไฟตรงนี้ได้เลยค่ะ โซฟาของห้องนี้นะคะ ก็มีขนาดที่กำลังพอเหมาะมากๆเลยค่ะ พร้อมกับชั้นวางของค่ะ เอาไว้รับแขกนะคะ ถัดมาก็จะเป็นในโซนของเตียงนอนนั่นเองค่ะ ซึ่งขนาด 5 ฟุตค่ะ และจุดไฮไลท์ของห้องนี้นะคะ นั่นก็คือมีไฟนะคะ บริเวณหัวเตียงที่มีขนาดยาวเลยค่ะ เพิ่มลูกเล่นนะคะ ให้ห้องดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ท่านไหนนะคะที่ไม่ชอบนอนแบบว่าห้องมืดๆนะคะ ก็สามารถเปิดบริเวณนี้ได้ด้วยค่ะ และที่ขวัญชอบนะคะ บริเวณเตียงนอนของห้องนี้นะคะ ก็จะมีปลั๊กไฟทั้งสองฝั่งเลยค่ะ เพราะว่าบางทีเราชาร์จมือถือชาร์จ iPad นะคะ ก็คือสะดวกต่อการใช้งานมากๆค่ะ และบริเวณภายในห้องก็จะมีตู้เย็นนะคะ เป็นตู้เย็นที่ใหม่มากๆเลยค่ะ อยู่ทางด้านนี้นะคะ มาพร้อมกับแอร์ค่ะ ซึ่งก็เป็นแอร์ใหม่นั่นเองค่ะ งั้นเดี๋ยวขวัญพาทุกท่านไปชมบริเวณด้านนอกกันค่ะ และจุดไฮไลท์ของห้องนี้นะคะ นั่นก็คือโซนของระเบียงนั่นเองค่ะ และที่สำคัญมีประตูกั้นนะคะ ระหว่างห้องนอนแล้วก็ระเบียงนั่นเองค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องครัวค่ะ มาพร้อมกับเคาน์เตอร์ครัวนะคะ อ่างล้างมือนะคะ ไมโครเวฟทุกอย่างนะคะ จะเป็นของใหม่หมดเลยค่ะ สามารถเก็บของนะคะ เครื่องปรุงต่างๆ บริเวณชั้นวางแล้วก็ตู้ได้หมดเลยค่ะ แล้วก็แถมนะคะ เครื่องซักผ้านั่นเองค่ะ ไม่ต้องลงไปซักที่นิติหรือว่าส่วนกลางเลยค่ะ ถัดมาขวัญชอบมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นไฮไลท์ของห้องนี้นั่นเองค่ะ เพราะว่าเมื่อเราทำอาหารเสร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็น breakfast หรือว่าดินเนอร์นะคะ ทำเสร็จจากครัวปุ๊บ แล้วก็เดินมารับประทานตรงนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าตื่นมานะคะ จิบกาแฟเบาๆนะคะ ชมวิวนะคะ วิวดอยสุเทพ แล้วก็วิวเมืองนั่นเองค่ะ ยิ่งตอนกลางคืนนะคะ ทางเจ้าของบอกว่าวิวเมืองเนี่ยจะสวยมากๆเลยค่ะ เพราะว่าจะเห็นแสงไฟนะคะ มองรถวิ่งผ่านไปมาค่ะ สำหรับท่านไหนนะคะที่หา Condo ใจกลางเมืองเชียงใหม่นะคะ ขวัญอยากจะแนะนำที่นี่เลยค่ะ นครพิงค์ Condo ค่ะ และพิเศษนะคะ มีส่วนกลางนั่นก็คือสระว่ายน้ำค่ะ พร้อมกับระบบรักษาความปลอดภัยค่ะ และยิ่งห้องนี้นะคะ เป็นห้องที่รีโนเวทใหม่ เพิ่งเสร็จเมื่อไม่นานมานี้นี่เองค่ะ พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ดังที่เห็นเลยค่ะ ท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามราคาพิเศษจากทางขวัญได้ตลอดเลยค่ะ คลิปหน้าขวัญจะพาทุกท่านไปชมที่ไหน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ขวัญด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ